สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เราจะทำสาวผักชีช้าง นี่ ผักชีช้างนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะจ๊ะ อันนี้เริ่มมีอายุแล้ว เพราะฉะนั้น ตัด ให้เขาแตกใหม่ทำสาวเขาแล้วเอากิ่งพวกเนี้ยเอาไปตัดปักชำ ได้เลย พอตัดแต่ง กิ่งเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำหมักเศษอาหาร ที่ลงถังหมักใหม่ๆนะเขาจะยังไม่เป็นกรด อ้าวที่ตัดไปไหนแล้วนี่ เบิงที่เบิงอ๋อ ตัดแบบนี้เลย กิ่งพวกเนี้ยไปตัดปักชำได้ แตกใหม่แตกใหม่แตกยอดใหม่แตกยอดใหม่ มา ปลูกได้ก็ต้องขยายเป็นนะจ๊ะทุกคน นี่ตัดเลย ตัดให้กุดๆไปเลย เหลือให้เขาแตกบ้างก็ได้ เนี่ยพวกเนี้ยสามารถไป ไอ้นั่น เอาไปตัดปักชำที่ไหนก็ได้ แต่ต้องเป็นดินนะไม่ใช่ที่ปูน <laughs> เอา กลัวคนซื่อมาดูไง ไปปักที่ปูนไม่ไม่ติดไม่ติด <laughs> นี่นะ เห็นป่ะ ตัดให้กุดให้หมด เดี๋ยวเราก็จะได้ ต้นใหม่แตกยอดใบใหม่สวยงามเลยนะ นี่อันนี้ก็ตัดไปแล้วเห็นป่ะ พอตัดไปแล้วเขาจะเริ่มแตกยอดใหม่ ตัดแล้วก็ไปปักชำ แต่เวลาตัดเสร็จก็ต้อง ให้ปุ๋ยเขา เพื่อให้เขาสะสมอาหาร อืม อึบ หากแม้นหัวใจฉันเป็นกระดาษ ป่านี้คงขาดคงขาดไม่มีชิ้นดี น้ำมือของใคร ของคุณนะสิ คว้าใจไปขยี้ หรือดีเศร้า สมไม่หาย นะ คนทำสวนมักอารมณ์ดีเออมีเปลือกโกเปลือกกล้วยนะน้ำหมักเศษอาหารบ้านเรามีนมปังนมปังปังโก ใส่ไปแบบนี้นะจ๊ะทุกคนเห็นไหม ใส่ไปแบบนี้ แล้วก็เอาดินกลบ ให้เขากลบราก ดินอะไรก็ได้แล้วแต่ จะดินหมักหรือดินปกติก็ได้ ดินธรรมดาดินถุง แล้วแต่สะดวก นี่เสร็จเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวรอดู โอ้โหไม่อยากก้มเลยก้มแล้วปวดหลังเนี่ย โอ้ยพักก่อนพักก่อน เท่าแล้ว ก้มแล้วมันจะปวดหลัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาละทีนี้ก็รอ ทำสาว เนี่ยมองนี้แหละ มองหลังบ้านเนี่ย เดี๋ยวก็เอาพวกนี้ไปจิ้มไปทิ่มไว้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเขาก็จะโตงอกไปอีก ผักชีช้างมันจะคล้ายๆกับโกฐจุฬาลำพา มันบางทีมันก็แยกยากนะ ไม่รู้ข้อมูลไหนถูกต้อง แต่ตอนนี้ก็รู้แล้วเป็นผักชีช้าง ผักชีช้าง ผักชีลาว ทำคนรักการปลูกสับสนไปหมดเลย บางทีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะ หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน อืม ไปละเด้อดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ แค่นี้นะ